สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับครูป๊อปนะคะ ในวิชาภาษาไทยเนาะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องชนิดของคำนะคะ ชนิดของคำเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 7 ชนิดนะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนแค่ชนิดเดียวก่อนนะคะ ก็คือคำนามนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะมารู้ว่าคำนามคืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเรามาอ่านบทร้อยกรองพร้อมกันดีกว่านะคะ บทร้อยกรองนี้นะคะ ชื่อว่ารู้รักสามัคคีทำความดีเพื่อแผ่นดินนั่นเองนะคะ ความรักอันบริสุทธิ์สุดประเสริฐ รักพ่อแม่ผู้กำเนิดเลี้ยงดูฉัน รักยิ่งชีพคือรักชาติศาสตร์ราชัน ไทยคงมั่นต้องรักกันทั้งแผ่นดินอ่ะ เด็กๆลองสังเกตคำนะคะคำว่าความรัก พ่อแม่ แล้วก็คำว่าไทยเนี่ย คืออะไรนะคะ เด็กๆลองเดาก็ได้นะคะ อ่ะคำทั้ง3คำนี้นะคะก็คือคำนามนั่นเองนะคะ เด็กๆอาจจะไม่รู้ว่าคำนามคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะคำนามนะคะก็คือคำที่เรียกชื่อคนพืชสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ หรือว่าอาการต่างๆนะคะ อาจจะเป็นทั้งสิ่งที่มีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตนั่นเองนะคะคำนามเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นประธานหรือว่าเป็นกรรมในประโยคก็ได้นะคะ ซึ่งคำนามเนี่ยก็จะแบ่งชนิดไปอีกนะคะ แบ่งไปได้ทั้งหมด 5 ชนิดนั่นเองนะคะ ก็คือชนิดที่ 1 คือ สามัญนามนั่นเองนะคะ ชนิดที่ 2 คือวิสามัญนาม ชนิดที่ 3 ลักษณะนามนะคะ แล้วชนิดที่ 4 ก็คือสมุหนามนะคะ และสุดท้ายชนิดที่ 5 ก็คืออาการนามนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชนิดแรกนะคะ คือคำนามสามัญนามนั่นเองนะคะ ชนิดนี้เนี่ยคือคำนามทั่วไปที่ใช้เรียกคนพืชสัตว์สิ่งของแล้วก็สถานที่นะคะ แต่เราจะเรียกโดยที่มันไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เช่นคำว่าวิศวกร ม้าลาย เตาอบ ไมโครเวฟ โรงเรียนนะคะทำไมถึงไม่ชี้เฉพาะล่ะ ก็เพราะว่าเราเรียกชื่อแค่ว่าโรงเรียนนะคะ เราไม่ได้บอกว่ามันคือโรงเรียนอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ คือเราจะเรียกโดยที่มันไม่ได้ชี้เฉพาะเจาะจงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะ ตัวอย่างในภาพนี้นะคะก็คือ ลิงชอบกินกล้วยใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นไหมตัวแดงๆที่ครูป๊อปทำไว้นะคะคำว่าลิงเนี่ยก็เป็นคำนามนะคะ ซึ่งเป็นคำสามัญนามนั่นเองก็คือลิง เราไม่ได้บอกว่าเขาคือลิงอะไรนะคะ แล้วก็กล้วยตัวนี้เหมือนกันนะคะ กล้วยเราก็ไม่ได้บอกว่ากล้วยน้ำว้าหรือกล้วยอะไรนะคะ เราบอกแค่คำว่ากล้วยเฉยๆเนี่ยค่ะ เราจะเรียกว่าสามัญนามนั่นเองนะคะ ทีนี้เด็กๆเห็นไหมว่าหน้าที่ของคำนามที่ครูป๊อปบอกว่าสามารถเป็นได้ทั้งประธานแล้วก็เป็นได้ทั้งกรรม ลิงตัวนี้จะเป็น ประธานนะคะ ส่วนกล้วยจะเป็น กรรมในประโยคนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะชนิดที่2เรียกว่าวิสามัญนามนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคำนามชี้เฉพาะนะคะ ซึ่งเวลาเราเรียกเนี่ยเราก็จะเรียกแบบเป็นชื่อเฉพาะเลยนะคะ ก็เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ แต่ที่เราเรียกให้มันชี้เฉพาะเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เรารู้ชัดว่าอันเนี้ยมันเป็นใครหรือว่าเป็นอะไรนะคะ เช่นเชียงใหม่หลินปิง พระแก้วมรกต พระปรางสามยอดนะคะ เราเรียกชื่อมันเจาะจงแหละนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าโรงเรียนวัดคันหางก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นชื่อที่เรียกชี้เฉพาะนะคะ หรือว่าวิสามัญนามนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างอันนี้นะคะก็คือ ตัวอย่างประโยคนะคะก็คือประเทศไทยอยู่ในทวีปเอเชียนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคำว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นคำนามที่เราชี้เฉพาะและนะคะ เพราะว่าเราบอกเนาะว่านี่คือประเทศไทยนะคะ ทวีปเอเชียก็เหมือนกัน นะคะ ต่อมาเรามาดูชนิดที่3นะคะ คือลักษณะนามนั่นเองนะคะ ลักษณะนามเนี่ยจะเป็นคำนามที่บอกลักษณะของนามนะคะ ซึ่งคำนามเนี่ยจะอยู่ข้างหน้า นะคะ ลักษณะของนามเนี่ยจะอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วก็มักจะใช้ตามหลังคำที่บอกจำนวนนะคะ เช่นก้อน คัน ตัว บ้านนะคะ อันนี้อาจจะไม่เข้าใจเรามาดูตัวอย่างดีกว่านะคะ ตัวอย่างก็คือคุณพ่อได้รับจดหมาย2ฉบับนะคะคำว่าฉบับเนี่ยก็เป็นลักษณะนามนะคะ เห็นไหมว่ามันอยู่หลังจำนวนก็คือเลข2นั่นเองนะคะ อาจจะมีประโยคอื่นนะคะ เช่นบ้าน1หลัง ยาง2เส้นนะคะ ประตู1บานอย่างเงี้ยนะคะคำว่าบานเนี่ยก็คือลักษณะนามนั่นเองนะคะ ต่อมาคำนามชนิดที่4นะคะ ก็คือสมุหนามนั่นเองนะคะ สมุหนามเนี่ยจะเป็นคำนามที่ บอกสิ่งของหรือว่าลักษณะของคนหรือว่าพืชสัตว์ที่มันอยู่เป็นหมวดเป็นหมู่นะคะ เช่นคำว่าโขง หมู่ คณะ กลุ่ม ฝูงนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างประโยคจะได้เข้าใจนะคะ ประโยคแรกเลยก็คือโขงช้างเดินเข้าไปในป่าลึก เห็นไหมคำว่าโขงเนี่ย มันอยู่หน้าคำนาม คำนามก็คือช้างนั่นเองนะคะ โขงช้างเนี่ยตรงนี้บอกสมุหนามแล้ว บอกความเป็นหมวดเป็นหมู่ของช้างนั่นเองนะคะ อันที่2ก็คือหมู่แมลงวันบินว่อนตอมดอกไม้ เห็นไหมหมู่แมลงวันก็คือมันอยู่เป็นหมวดเป็นหมู่เนี่ยจะเรียกว่าสมุหนามนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะชนิดสุดท้ายนะคะก็คือชนิดที่5นั่นเองนะคะ เรียกว่าอาการนามนั่นเองนะคะ อาการนามเนี่ยจะเป็นคำนามที่เกิดจากการนำคำว่าการและก็คำว่าความเนี่ย มานำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษนะคะเพื่อแสดงความเป็นไปต่างๆของคนพืชสัตว์สิ่งของนะคะแล้วก็สถานที่นั้นๆนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นการแสดงอาการต่างๆนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูอันแรกนะคะคือคำว่าการเนาะคำว่าการเนี่ยจะใช้นำหน้าคำกริยานะคะที่แสดงการกระทำนะคะคำกริยาคืออะไรคำกริยาคือการที่เราแสดงลักษณะอาการต่างๆนะคะเช่นการวิ่งการเดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างคำว่าการเช่นการออกกำลังกายทุกวันทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ เรามาสังเกตนะการออกกำลังกายการออกกำลังกายเห็นไหมว่าเป็นคำกริยานะคะเขากำลังบอกว่าเขากำลังออกกำลังกายอยู่นะคะอันนี้ก็เหมือนกันการเต้นรำเนี่ยก็ใช่การสนทนาก็ใช่นะคะแต่คำว่าการไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่อาการนามนะคะ การไฟฟ้าเด็กๆสังเกตคำว่าไฟฟ้านะไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นคำนามถ้าเราเรียกอีกอย่างก็คือเป็นคำนามสามัญนั่นเองนะคะจะไม่ใช่คำกริยานะลองสังเกตดีๆคำว่าการไฟฟ้า การบ้านอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำนาม สามัญนะคะไม่ใช่อาการนามนะจำไว้ให้ดีนะคะหรือว่าจำคำเหล่านี้ก็ได้นะคะการออกกำลังกายการสนทนาการเต้นรำนั่นเองนะคะต่อมามาดูคำว่าความนะคะคำว่าความเนี่ยเราจะใช้นำหน้าคำกริยาหรือคำวิเศษนะคะเพื่อบอกสภาพของกริยานั้นๆเช่นความดีความแห้งแล้งความฝันนั่นเองนะคะตัวอย่างประโยคก็คือผมมีความฝันว่าอยากเป็นนักบินนะคะความฝันเนี่ยก็เช่นกันนะคะเป็น อาการนามนะ อ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดดีกว่านะคะครูป๊อปให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยหน้าที่5 6 แล้วก็หน้าที่9นะคะ เดี๋ยวเรามาดู หน้าที่5ก่อนนะคะหน้าที่5เนี่ยครูป๊อปให้นักเรียนนะคะเลือกเติมคำนะคะให้ตรงกับภาพก็จะมีคำนามสามัญนะคะนักเรียนก็หาคำให้มันตรงกับภาพเนาะตรงนี้ก็จะเป็นคำนามสามัญคำนามวิสามัญนั่นเองไม่ยากเนาะแล้วก็อันต่อมาก็มีคำลักษณะนามก็นำคำที่ครูกำหนดให้มาเติมเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มีคำว่าอาการนามด้วยนะคะ ต่อมานะคะหน้าสุดท้ายเป็นหน้าที่9เนาะหน้าที่9ครูป๊อปให้นักเรียนนะคะแต่งประโยคโดยใช้คำนามตามชนิดที่กำหนดนะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้คำนามชนิดนั้นในประโยคด้วยนะคะเช่นอันแรกเขาบอกว่าให้แต่งประโยคคำนามสามัญใช่ไหมคะเด็กๆก็แต่งไปเลยคำนามสามัญเป็นคำนามที่ ไม่ชี้เฉพาะนะคะก็คือไม่ได้เจาะจงนั่นเองนะคะครูป๊อปก็จะแต่งว่า ฉันเดินทางไปโรงเรียนนะคะเด็กๆสังเกตได้เลยว่าคำว่าฉันเนี่ยเป็นคำนามสามัญเนาะแล้วก็คำว่าโรงเรียนก็เหมือนกันนะคะเป็นคำนามสามัญนะคะ แล้วต่อมาอันที่2คือคำลักษณะนามนะคะ อยู่หลังคำบอกจำนวน อันนี้คือคำที่ เช่นคำว่าหลัง เช่นคำว่าบ้าน เช่นคำว่าวง คำว่าเส้น เห็นไหม จะอยู่หลังจำนวนนะคะ เด็กๆก็สามารถไปดู ความหมาย ที่ครูป๊อปสอนไว้ข้างต้นได้เลยนะคะคำลักษณะนามเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ถ้ามันอยู่หน้าคำนามนะ ตัวนี้จะเรียกว่าสมุหนามนั่นเองที่มันบอก ความเป็นหมวดเป็นหมู่ เช่นคำว่าโขลง เช่นคำว่าหมู่ฝูงนั่นเองนะคะ เด็กๆก็หาประโยคมาใส่เนาะ แล้วก็คำว่าอาการนามคำนามวิสามัญเหมือนกันนะคะ เด็กๆก็ไปดูนะคะ ว่าความหมายเป็นยังไงเนาะ จะได้แต่งประโยคได้ถูกนะคะ ต่อมาสุดท้ายนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ วิเคราะห์ชนิดแล้วก็หน้าที่ของคำนามในประโยคนะคะทำให้ นักเรียนสรุปความรู้เรื่องคำนามนั่นเองนะคะ ก็ไปดูว่าคำนามสามัญคืออะไร คำอาการนามคืออะไร คำลักษณนามคืออะไร แล้วก็คำนามวิสามัญคืออะไรนั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วคำนามทำหน้าที่อะไร คำนามทำหน้าที่เป็นประธานหรือกรรมในประโยคนั่นเองนะคะ ก็ไปดูเนาะ เพราะว่าครูป๊อปได้สอนไปหมดแล้วนะคะ ถ้าใครทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ส่ง ถ่ายรูปส่งให้ครูนะคะ ในไลน์กลุ่มหรือว่าไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูป๊อปก็ขอขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนเนาะแล้วก็ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ